มาดิครับโอ้โห คูณ10ไปดิเย็ดเครอบนี้ มาแฮะ สวยๆ
เชีย คำเตือน motherfucker 18 ปีขึ้นไปเปร่า รายการนี้เต็มไปด้วยเนื้อหาหลากหลายมากมายที่มันหยาบคายนั่นก็หยาบคายนี่ก็หยาบคายแล้วมาเตือนคุณก่อนที่จะดูอย่างน้อยถ้ามันดูถ้าไม่เห็นมันเป็นแบบเนี้ยมันพูดแบบเนี้ยก็จะได้เข้าใจเนื้อหาข้างในส่วนใหญ่มันก็เป็นแบบเนี้ยไม่ได้ทำมาเพื่อเหมาะสมกับคนตัวเล็กๆไอ้ที่มันเด็กๆไอ้ที่มันยังเล็กไอ้ที่มันยังไม่เข้าใจเลยว่าอะไรอะไรมันเป็นยังไงตัดสินด้วยตัวเองยังไม่ได้ทางรายการจึงขอว่าให้ผู้ปกครองมาช่วยเช็ค
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคนดูทุกท่านเลยนะครับผมนะฮะวันนี้เราก็ได้เข้าไปอยู่ในหน้าเกมของ Fortune Dragon กันแล้วนะครับผมนะสำหรับสล็อตปีมังกรมื้อนี้นะครับผมนะฮะตรงคอนเซปต์กับตรุษจีนหน่อยนะฮะวันนี้เรานะครับโอเคมาเดี๋ยวจัดกันเลยดีกว่านะฮะทุน300 บาทวันนี้นะฮะ ทุน300วันนี้นะ เอาโต้ไป30หมุนมา ดูซะหน่อย ขอเบิ้งแน่ มาคูณ5ไปเบาๆครับผมนะฮะ สวยๆ125 บาทโอเคครับผมรู้เรื่องนะฮะ มากำไรเริ่มมาแล้วว่ะเพื่อนๆกำไรมา100แล้วนะฮะแป๊บเดียวเอง มา จัดต่อจัดต่อ ดู มา เอาว่ะเริ่มมีคงมีคูณแล้วป่ะเริ่มแตกแบบโบ๊ะบะกันแล้วนะฮะท่านผู้ชม เฮ้ย เอาเรื่องมาดิครับเงินรางวัลเวกะมาแล้วเพื่อนๆและจังหวะนี้250 บาทครับผมนะฮะ super mega win ไปนะฮะ250 บาท ไป จัดต่อก็ดู มา สวย เฮึบ เฮึบโอ้โหรู้เรื่องแม่ไม่มีตัวคูณเหรอเพื่อนๆนะเมื่อกี้ ช็อตเมื่อกี้ไม่มีตัวคูณนะ ถ้ามีตัวคูณบอกเลยว่าหำไหลแน่นอนนะฮะ <laughs> หำไหลเฉยมาฮะ แล้วมาหรือเปล่าจังหวะนี้เป็น5 บาทโอ้โหรู้เรื่องครับผมนะมังกรโดดแล้วนะครับผม จังหวะนี้มังกรทองแน่ๆนะฮะ คูณ17แม่เสียงเดียวมัน2 บาทเพื่อน มา โอ้โห คูณ4ไปไอ้ซาด มา มีอีกไหม คูณ12สวย120 บาทเพื่อนใช่หรือเปล่าใช่ด้วย120 บาทนะฮะ มา เบ็ด5 บาทเท่านั้นเองนะครับคุณดู สำหรับสล็อตทุนน้อยนะฮะเพื่อนจ๋า มา แล้วมีอีกไหม โอ้โห หมดแล้ว182 บาทเอ้ย184 บาท มา800แล้วเพื่อน กำไร500แล้วนะฮะวันนี้ มา เฮิบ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 6 บาทเองเฮ้ย เบ็ด10 บาทมันไม่ค่อยเข้าเลยว่ะเพื่อน มา เฮ้ย500ลืมดูคนดู เมื่อกี้ลืมดูเลยนะ ไอ้บ้าเอ้ยรายเดียว500ออกไม่คูณ5มาได้100เหลือวะเมื่อกี้ ไป เฮ้ยสวยคูณ5ดีจังหวะนี้มา ลั่นๆครับผมมาดูจ๋า ลั่นๆเลยฮะ มา270 บาทนะฮะ และโดนหรือเปล่า รออะไรล่ะไอทิศโอ้โห มาดิครับมาดู โอ้โหรู้เรื่องกระเบื้องแตกเย็ดเค มา มีไหม เฮ้ย คูณ12 4 บาทคูณ12มา เปิดสุดท้าย บึ้มบั้มโอ้โหไม่บึ้มไม่บั้มเลยเย็ดเค358 บาท มา ขอแบบจังหนับได้ไหม150 บาท เฮึบ เฮึบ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  โดดสวย มา เรามาดูกันรอบนี้จะบึ้มบั้มซัมเบ้หรือเปล่า บึ้มบั้มซัมเบ้หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกัน 42 คูณ15ไป มา เฮ้ย มีแต่ตัวถูกๆอ่ะเพื่อน มันมีแต่ตัวถูกๆนะฮะ ตัวแพงไปไหนหมดวะเขาดู มาดิครับโอ้โหคูณ10ไปดิเย็ดเครอบนี้ มาแฮะ สวยๆ900 บาทครับผมคุณดูมาฮะ ไปครับ คูณ7ไป420 บาท เฮ้ยโอ้โห จะได้ อ่ะ1,842 บาทนะครับผมมา โอเคครับผมมาสำหรับคลิปนี้นะครับผมมาก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับผมที่สนใจนะครับก็อย่าลืมนะฮะคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปด้านล่างมาได้เลยนะจ๊ะยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ